สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับผมณครินทร์ศรีเลิศครับใน Thai Econnews รู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกครับวันนี้วันที่ 16 กันยายน 2564 ครับ เรามีข่าวที่จะมาอัปเดตกันนะครับสัก 2-3 ข่าวครับวันนี้ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจซะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่น่าสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้มีการหารือกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในพื้นที่กรุงเทพกันเมื่อไหร่นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็กำหนดว่าในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นเฟสที่เปิดพร้อมกับ อีก4จังหวัดนะครับก็คือหัวหินนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณอำเภอแม่ริมอำเภอดอยเต่าแล้วก็อำเภอแม่แตงนะครับแล้วก็ที่พัทยาสัตหีบเนี่ยนะครับจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะเปิดในวันที่1ตุลาคมนี้เลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่มีการหารือกันนะครับก็คือว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยตกลงวันที่1ตุลาเนี่ยเรามีความพร้อมขนาดไหนนะครับที่จะเปิดได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะครับว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเรายังไม่เปิดครับเราก็จะเปิดในวันที่15ตุลาคมนะครับเพราะว่าเงื่อนไขอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้ของการจะเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็คือต้องฉีดวัคซีนให้คนในพื้นที่เนี่ยครบ 70% ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า ในพื้นที่กทมเองนะครับตอนนี้เนี่ยก็ฉีดวัคซีนไปได้มากพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นการฉีดในเข็มที่1อยู่นะครับก็มี ของจำนวนคนที่ฉีดนะครับได้ถึง2เข็มเนี่ยนะครับก็ยังไม่ถึง 40% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเร่งฉีดวัคซีนในพื้นที่กทมให้ได้เข็ม2เนี่ย 70% ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งการเปิดรับนักท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับก็จะไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมาแล้วที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็จะต้องมา กักตัวนะครับมา state quarantine นะครับที่โรงแรม เป็นเวลา 14 วันถึงจะออกมาได้นะครับอันนี้เนี่ยเราจะให้เขาเข้ามาถ้าเกิดเขามีการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะครับแล้วก็ มีผลตรวจ เทส โควิดนะครับเป็นลบในตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับก็จะให้เขาท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพนะครับได้โดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ทีนี้ การจะเปิดบางเขตบางอะไรเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพจริงๆเนี่ยการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับนักท่องเที่ยวจะมาแล้วจะให้เขาเที่ยวอยู่เฉพาะเขตใดเขตหนึ่งนะครับจะให้อยู่เฉพาะในพื้นที่ใจกลางของกรุงเทพเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นก็คือให้ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยได้ทุกเขตนะครับการเปิดเนี่ยก็จะเปิด50เขตเลยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อครบ14วันนะครับถึงจะสามารถเดินทางไปจังหวัดอื่นได้ ทีนี้ถามว่าในเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมีความจำเป็นกับเศรษฐกิจแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ พอจะดูบรรยากาศ ของในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปสำรวจมานะครับบริเวณอย่าง ห้างมาบุญครองนะครับ แล้วก็อย่างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมนะครับจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่นี้มากตอนนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าดีขึ้นกว่าตอนที่ล็อกดาวน์2เดือนที่ผ่านมาไหมดีขึ้นนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยประชาชนคนไทยก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเราสามารถนั่งทานอาหารในร้านอาหารกันได้นะครับ อย่างระมัดระวังนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่คึกคักเท่ากับตอนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวนะครับซึ่งอย่างห้างสรรพสินค้าที่เคยมีความคึกคักมากนะครับอย่างมาบุญครองเนี่ยนะครับก็ผมเอารูปมาให้ดูกันนะครับว่า ห้างนี้นะครับเงียบเหงาไปเยอะนะครับร้านค้าร้านรวงต่างๆเนี่ยปิดไปจำนวนมากทีเดียวนะครับก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเนี่ยมากมากพอสมควรนะครับ การที่มีเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับซึ่งปีนี้เนี่ย เราไม่ได้ตั้งเป้าเยอะนะครับสำหรับภาคการท่องเที่ยวก็อย่างที่รู้กันดีว่า นักท่องเที่ยวหลักๆของเราเนี่ยจีนอินเดียเองนะครับหรือแม้แต่ทางยุโรปบางประเทศเนี่ยก็ยัง ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ ก็ติดขัดหลายๆเรื่องนะครับถ้าการเดินทางเข้ามาก็ต้องมาเดิมเนี่ยต้องมากักตัวในบ้านเราใช่ไหมครับแล้วก็กลับไปที่ประเทศเขาก็ต้องกักตัวอีกนะครับ มันก็มีความไม่สะดวกสบายเพราะฉะนั้นเป้าที่ตั้งไว้จริงๆเนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวบอกว่าตั้งไว้แค่1ล้านคนเท่านั้นนะครับก็ ลองคิดดูนะครับว่ารายได้ตัวเลขจากการท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศจะหายไปขนาดไหนเพราะแต่เดิมเนี่ยตอนที่ยังไม่มีโควิดเราเคยรับนักท่องเที่ยวถึง40ล้านคนนะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้นะครับการเปิดประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็ ต้องพิจารณาหลายๆด้านนะครับแล้ว หน่วยงานที่จะพิจารณานะครับก็มีทั้งสบคแล้วก็ครม.อยู่นะครับซึ่งหลังจากการหารือแล้วนะครับกระทรวงท่องเที่ยวก็ต้องไปนำเสนอสบคนะครับ จากสบคก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีทิศทางที่ สามารถที่จะเปิดรับได้นะครับโดยใช้โมเดลจาก ท่องเที่ยวจากภูเก็ตโมเดลนะครับสมุยโมเดลมานะครับ ก็คาดว่าในช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยครับก็น่าจะมีมาตรการผ่อนคลายเรื่องของการภาคของการท่องเที่ยวนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางเข้ามา ในประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับโดยแล้วก็รวมทั้งกรุงเทพในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองด้วยนะครับ ครับข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการกระตุ้นการจ้างงานนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของโควิดนะครับก็เพิ่งจะคลี่คลายนะครับเศรษฐกิจใน ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวกลับมาเต็มที่นักนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีโครงการที่ภาครัฐเนี่ยอนุมัติเม็ดเงินลงไปนะครับเพื่อที่จะจ้างงานในท้องถิ่นอยู่2โครงการด้วยกันนะครับผมเอาความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการแรกนะครับเป็นโครงการที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการนะครับโครงการนี้กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่นะครับซึ่งโครงการนี้นะครับ ได้มีการจ้างงานนะครับครอบคลุมในพื้นที่ 7,255 ตำบลทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็มีการจ้างงานอยู่เนี่ยประมาณ 14,510 อัตรานะครับ โดยได้ อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถามว่าเป็นการจ้างงานอะไรนะครับในพื้นที่ 7,000 กว่าตำบลทั่วประเทศเนี่ยก็คือจ้างให้คนลงไปเก็บข้อมูลนะครับ การช่วยเหลือและการพัฒนาพื้นที่ต่างๆเนี่ยสิ่งที่ยังเป็นจุดบอดของประเทศเราอยู่มากเลยก็คือเรื่องของข้อมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็มีการเก็บข้อมูลเนี่ยที่หลากหลายนะครับโดยให้คนกลุ่มนี้ลงไปทำงานก็ทำงาน มาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องนะครับให้ยังมีงานทำนะครับ ก็จะขอ เงินกู้นะครับจาก พรก.นะครับที่เราออกมา ในส่วนที่มีวงเงินอยู่นะครับในส่วนพรก. 500,000 ล้านเนี่ยนะครับก็จะขอมา 2,700 ล้านนะครับเพื่อจะดำเนินการจ้างงานส่วนนี้ต่อนะครับ ไปจนถึง เดือนธันวาคมนะครับก็คือแต่เดิมเนี่ยโครงการมันหมดไปตั้งแต่เดือนสิงหานะครับก็จะจ้างไปตั้งแต่เพิ่มไปอีกนะครับตั้งแต่กันยาไปจนถึงธันวาคมนะครับเพื่อจะให้การเก็บข้อมูลนี้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ คนที่สามารถที่จะอยู่ในระบบที่การจ้างงานเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถมีรายได้ตรงนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ มีความต่อเนื่องมานะครับเช่นเดียวกับโครงการที่ ของกระทรวงอุดมการอุดมศึกษานะครับกระทรวงอวเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ เพราะว่าให้ไปเป็นโครงการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยนะครับลักษณะอันนี้ก็เป็น ที่จะจ้างประชาชนทั่วไปบัณฑิตหรือว่านักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่มหาวิทยาลัยรับผิดชอบอยู่เนี่ยให้ ช่วยทำงานนะครับ ก็เป็นการจ้างระดับตำบลนะครับเป็นการจ้างระดับภูมิภาคคือมีหลายระดับนะครับแล้วก็ระดับเงินเดือนที่ให้เนี่ยก็มีตั้งแต่ บัณฑิตจบใหม่เนี่ยก็จะได้ 1.5 หมื่นบาทต่อเดือนนะครับก็คือเท่ากับที่กระทรวงมหาดไทยจ้างงานเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนถ้าเป็นนักศึกษานะครับจะให้ ในอัตรา 25% ของค่าจ้างนะครับแล้วก็ ก็คือเรียกได้ว่าได้ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะได้ในอัตรา 9,000 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีคนที่ได้รับการจ้างงานเนี่ย 20,373 อัตรานะครับ แบ่งเป็นบัณฑิตจบใหม่ 10,394 อัตรานะครับ นักศึกษา 5,356 อัตรานะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไป 4,623 อัตรา ตรงนี้นะครับใช้วงเงินจากเงินกู้เหมือนกันนะครับ 897 ล้านบาทครับผม ซึ่งโครงการลักษณะนี้นะครับ ก็จะช่วยพยุงการจ้างงานในส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าดูตรงนี้เนี่ย 20,000 อัตราใช่ไหมครับ บวกกับ ของกระทรวงมหาดไทย 14,510 อัตราเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะได้รับการจ้างงานต่อเนื่องไปนะครับ ประมาณ 30,000 กว่าอัตรา นะครับ แล้วก็จะมีเงินที่ลงไปช่วยพยุงการจ้างงานอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทนะครับ ก็จะช่วยเหลือประชาชนในส่วนนี้ให้ดำรงอาชีพกับ ทำงานกับในส่วนของการจ้างงานทั้ง2หน่วยงานทั้งของมหาดไทยแล้วก็ของกระทรวงอวต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ข่าวสารที่มีประโยชน์นะครับ ไปถึงเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ